คืนที่หนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยว 2 ทุ่มพวกเองก็ยังไม่มาอีกแล้ววะ เดี๋ยว ไม่ ชุบ ปั่นไป นี่ รำคาญนี่เนี่ยเปิดไฟรัวๆเปิดไฟรัวๆจะได้รู้ว่าเราเปิดไฟเป็นแล้ว โอ้ เดี๋ยว โอ้ยนี่ ช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนึงนะ เพราะต้องใช้สมาธิ เดี๋ยว ไม่กล้อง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  อยู่นี่ที่เดิม แล้วมันจะย้ายไปทำไมอ่ะ โอ้ย no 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 ไอ้ยับ ไหนดูตรงนั้น โอ้หายไปหมดเลย เฮ้ย การทำไมส่องไฟฉายไม่ได้วะ ไม่มี สิ่งบอก ไม่มี อู้ no อู้ no Music box music box เดี๋ยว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  ไม่มีคนอยู่นะ นี่อยู่นี่เช็คเร็วๆหน่อยเช็คเร็วๆหน่อยเช็คเร็วๆหน่อยปัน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 ชึบชึบฟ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 ึบปั๊ม ปันชึบฟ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 ึบชึบฟึบฟึบเปิดไฟหน่อยชึบชึบปันปันก่อนปันก่อนฟึบฟึบชึบ ฟึบ อุ้ยไม่นะ หยุด มาสิ โอเคหายไปแล้วใช่ไหมยังไม่หายอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ โอเคไปแล้ว โอ้ไม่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 อันนี้ล่ะไอ้พวกไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ไปอีกเหรอวะ สนุกจริงๆร้านพิซซ่าเปิดใหม่สนุกกว่าเดิม ใช่มันสนุกกว่าเดิมแต่มันโหดร้ายกว่าเดิม No oh no ยังไม่มาโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอยู่เหรอวะ เยี่ยม <sighs> ในที่สุด มันก็ค้าง ใช่ มันก็ค้าง แต่ดูท่านผู้ชมดูสิ เสียงนี้ช่วยผมได้มากที่สุดเลย ส่วนเสียงอื่นไม่ค่อยช่วยเลย เอาจะเป็น2คูณแล้วกัน เนโม เนโมจบเท่านี้ เนโมจบเท่านี้ เดี๋ยวก่อนลืมอ่าน เนโมจบเท่านี้ โอเคนะครับ ก็ จบเพียงแค่นี้ แค่นี้ แค่เดียวนะ ไม่มีคืนไหนเลย นั่นก็จบไปสำหรับเกมนี้วุ่นวายหมดแล้ว บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โอ้ไม่ นี่มันตัวเนโมนี่หว่า โห God damn it ไปเล่นไอ้นั่นดีกว่านะ อย่างน้อยผมก็เอาคลิปนี้มาจบแล้วกันนะ